ตัวนี้คือ High Density Solar Power จี ซี เอส ซึ่งเป็นแพ็กเกจใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Ground Control Station ที่ควบคุม UAV ลำนี้ มันคือแหล่งพลังงานที่ที่เป็นอีกหนึ่งภารกิจ แต่ว่าภารกิจหลักของมันคือเพื่อใช้ในการควบคุม M-Solar เพราะว่า M-Solar เนี่ยจากเดิมแรกเริ่มเดิมที่เราใช้ตัวกล่อง Ground Control ตัวนี้ครับในการควบคุม UAV แต่ว่ามันบินได้นาน องค์กรเรามีผลกระทบในการทำงานเนี่ยไม่พอ เราจึงจำเป็นต้องสร้างรถ Ground Control Station ตัวนั้นเราเรียกว่า เอ็ม สอง สี่ เจ็ด Solar Power จี ซี เอส อันนั้นก็ลำแรกแบบลำแรกของประเทศไทยเช่นเดียวกัน
กองทัพอากาศนะคะเตรียมเสริมเขี้ยวเล็บให้กับกองบินสามหรือว่ากองบิน Drone นะคะซึ่งเป็นกองบินใหม่ของกองทัพอากาศนะคะด้วย UAV ที่กองทัพอากาศผลิตเองนะคะก็คือ M-Solar X นั่นเองค่ะ M-Solar X นี่นะคะก็วิจัยพัฒนามาหลายปีแล้วนะคะแต่ว่าปีงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เนี่ยจะถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่จะมีการเข้าสู่ลายการผลิตนะคะโดยบิ๊กไก่พลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุลผู้บัญชาการทหารอากาศเนี่ยก็ได้อนุมัตินะให้เข้าสู่ลายการผลิตนะ M-Solar X นะเพื่อที่จะนำไปบรรจุนะคะไปประจำการทั้งในส่วนของกองบินสามนะคะแล้วก็ไปที่ กองกำลังเฉพาะกิจชกเก้าที่ปัตตานีนะคะแล้วก็อีกหลายจุดในกองบินทั่วประเทศนะคะเพื่อที่จะใช้ในเรื่องของการบินลาดตระเวนบินถ่ายภาพแล้วก็บินเรื่องของการมาตรการด้านการข่าวนะคะ M-Solar X นะมีต้นทุนในการผลิตประมาณลำละสิบล้านบาท ถ้าขึ้นลงแบบ V T O L นะแนวดิ่งก็จะปฏิบัติการได้นาน สี่ ชั่วโมง แต่ถ้าใช้ Launcher แบบ Fixed Wing ก็ได้ สิบ ชั่วโมงค่ะ ซึ่งปัจจุบันกองบินสามของกองทัพอากาศซึ่งทราบกันดีว่าเป็นกองบิน Drone หรือว่า Wing of Excellence เนี่ยนะคะ UAV หรือว่าโดรนที่ใช้อยู่เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของอิสราเอลนะคะในตระกูลของ Aerostar Aeronautic นะคะแล้วก็ที่เราทราบกันดีก็คือมี ยู วัน นะคะก็คือ อาร์ ที เอ เอฟ ยู วัน นะคะที่ คนไทยผลิตเองนะคะร่วมกับกองทัพอากาศแต่ว่าก็ยังไม่เพียงพอกับภารกิจที่ต้องใช้ในหลายกองบินทั่วประเทศนะคะในเรื่องของงานการข่าวแล้วก็การบินลาดตระเวนนะคะเพราะว่าจะทำให้ประหยัดงบประมาณมากกว่านำเครื่องบินขึ้นปฏิบัติการค่ะนอกจากนั้นนะผู้บัญชาการทหารอากาศเนี่ยก็ยังมีแผนที่จะสร้างศูนย์ฝึกนักบิน UAV นะคะเป็น Academy สำหรับ UAV หรือว่าโดรนโดยเฉพาะของกองบินสามเลยนะคะเพราะว่าต้องรองรับกับเรื่องของการบังคับหรือว่าการใช้งาน UAV หรือว่าโดรนในอนาคตนะคะเราทราบกันดีนะคะว่าเรื่องเทรนด์ของการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยในอนาคตเนี่ยเรื่องของ UAV เรื่องของโดรนเนี่ยจะเข้ามาใช้ในกองทัพมากขึ้นนะแต่ว่าทางกองทัพอากาศเนี่ยก็มีการใช้โดรนมาหลายปีแล้วแต่เพียงแต่ว่าทิศทางการใช้โดรนของกองทัพไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือต่างฝ่ายเขาเรียกว่าอะไรนะแต่ละเหล่าทัพเนี่ยก็จะจัดซื้อของตนเองนะแล้วแต่ว่าจะไปเจรจาอะไรกับใครก็จึง ไม่ค่อยมีแนวทางที่ชัดเจนนะคะแต่ว่าในเรื่องของอระบบการจัดซื้อยุทโธปกรณ์แบบแพ็กเกจตามนโยบายของคุณสุทินคลังแสงที่จะเริ่มในงบประมาณปีหกเก้าเนี่ยก็จะทำให้ทิศทางในการจัดซื้อนะโดยเฉพาะเรื่องของโดรนเนี่ยอาจจะเป็นไปในแนวทางเดียวกันก็คืออาจจะแบบเดียวกันแล้วก็มีระบบเดียวกันสามารถที่จะซ่อมบำรุงได้ง่ายในทุกเหล่าทัพนะเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยต่างเหล่าทัพต่างก็จัดซื้อกันเองนะแต่ว่าอ่ะในส่วนกองทัพอากาศซึ่งถือว่าเป็นเหล่าทัพที่ดูแลเรื่องของในภาคอากาศเนี่ยนะตอนนี้เขาก็เดินหน้าไปก่อนแล้วนะในเรื่องของการตั้งกองบินโดรนนะซึ่งกองบินสามเนี่ยก็มีฝูงบินโดรนอยู่สามกองอ่าสามฝูงบินนะฮะสามศูนย์หนึ่ง สามศูนย์หนึ่งนี่คือเอ่อ Firefox นะฮะแล้วก็สามศูนย์สองเนี่ยก็ Wolfpack แล้วก็สามศูนย์สาม สามศูนย์สามเนี่ยเป็นกองบินสนับสนุนนะคะซึ่งฝูงบินหลักเนี่ยก็อยู่ที่ฝูงบินวัฒนานครนะคะที่สระแก้วซึ่งกองทัพอากาศเนี่ยก็ฟื้นเอาฝูงบินนี้เนี่ยที่มียาวนานมาตั้งแต่สมัยอเมริกันอะไรเนี่ยนะก็เอามาปรับปรุงนะแล้วก็จะทำให้เป็นฝูงบินนะเรียกได้ว่าเป็นกองบินโดรนหรือว่ากองบิน UAV ที่ทันสมัยของกองทัพอากาศนะคะแล้วก็เป็นศูนย์ในการฝึกนักบินด้วยเพราะว่านักบินของ UAV เนี่ยจะต้องมีทั้ง external แล้วก็ internal นะคะซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าเป็น pilot นะก็คือเป็นระบบนั่นเองนะเพราะฉะนั้นอ่ะเราไว้รอดูนะติดตามกันนะว่าฝูงบิน Wing of Excellence นะฮะกองบินสามกองบินโดรนกองบิน UAV ของกองทัพอากาศเนี่ยนะจะมีการพัฒนาหรือว่าเสริมเขี้ยวเล็บนะด้วยโดรนแบบใดนะในห้วง งบประมาณปีหกแปดแล้วก็เดี๋ยวหกเก้าคงจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็จะลองดูว่าจะเป็นไปตามสมุดปกขาวของกองทัพอากาศที่ได้ระบุไว้ก่อนหน้านี้หรือไม่ค่ะอ่ะเราไปฟังผู้บัญชาการทหารอากาศพูดถึงแผนเรื่องของกองบินโดรนและ การเปิดศูนย์ฝึกนักบิน UAV ค่ะ
กองกำลังตอนที่เก้าเราก็จะใช้ลาดตระเวน ใช้ที่กองบินสามที่วัฒนานครใช้ลาดตระเวนแทนเราเราลดจำนวนทหารเกณฑ์ประจำการลงก็จะเอา ส่วนลาดตระเวนแล้วก็อีกส่วนอยู่ที่ที่สนามบินน้ำพองครับมีพื้นที่ใหญ่มากก็กองทัพอากาศจะจัดหาแล้วก็สำรองหนึ่งชุด การสำรองเนี่ยคาดว่าจะต้องเอามาสำหรับเป็นโรงเรียนเป็นศูนย์ฝึก UAV ซึ่งเรากำลังจะทำให้เป็นได้รับการรับรองจากจาก สถาบันการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย ในในปีหกแปดครับ
นอกจากนี้นะก็มีข่าวสะพัดภายในกองทัพอากาศเลยนะคะว่ากองทัพอากาศเนี่ยกำลังที่จะผลิตนะหรือว่าสร้าง UAV หรือว่าโดรนแบบติดอาวุธนะคะตอนนี้เป็นนโยบายนะคะที่มีการสั่งการไปยังฝ่ายวิจัยและพัฒนานะคะซึ่งก็คาดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ปีนะคะเรื่องของโดรนติดอาวุธซึ่งก็ถือว่าเป็นเทรนด์ด้านอาวุธยุทโธปกรณ์นะคะที่ไม่ใช่มีแค่โดรนหรือว่า UAV บินลาดตระเวนถ่ายภาพหรือหาข่าวเท่านั้นแต่เรื่องของการใช้โดรนติดอาวุธเนี่ยก็เป็นทิศทางในเรื่องของการป้องกันประเทศและภัยคุกคามอ่ะเพราะฉะนั้นมารอดูนะว่ากองทัพอากาศนะจะมีกามิกาเซ่นะโดรนแบบกามิกาเซ่เนี่ยแล้วก็ผลิตออกมาได้ใช้การจริงเมื่อไหร่อย่างไรค่ะ